ทุกคนรู้ไหมครับรายชื่อทีมชาติไทยล่าสุดมีคนหายไป มาแล้วครับรายชื่อ ยี่สิบสาม ขุนพลช้างศึกที่โค้ชมาซาทาดะอิชิอิเลือกไปลุยศึกฟุตบอลเอเชียนคัพ สองพันยี่สิบเจ็ด รอบคัดเลือกช่วงฟีฟ่าเดย์เดือนตุลาคมนี้โดยจะพบกับทีมชาติไต้หวันทั้งสองนัดแต่นี่คือสิ่งที่แฟนบอลต้องร้องเกิดอะไรขึ้นเพราะมีการปรับเปลี่ยนถึงสี่คนโดยเฉพาะสองตัวหลักอย่างพีรดลฉ่ำรัศมีและเอกนิษฐ์ปัญญาที่ไม่มีชื่อติดในทีมชุดนี้คำถามก็คือนี่คือสัญญาณของแท็กติกใหม่หรือว่านักเตะที่หลุดไปฟอร์มตกกันแน่แต่ก็มีการเสริมทัพที่น่าสนใจนะครับทั้งการดึงตัวโจนาธานเข็มดีกองหลังจากราชบุรี เอฟ ซี วีระเทพป้อมพันธ์มิดฟิลด์จากทรูแบงคอกยูไนเต็ดและที่เซอร์ไพรส์คือการคัมแบ็กของเสกสรรลาตีกัปตันทีมชาติไทยรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบสาม ปีที่กลับมาสู่ทีมชาติชุดใหญ่อีกครั้งในรอบ สิบ เดือนนอกจากนี้นะครับเรายังคงมีตัวขับเคลื่อนเกมชั้นยอดอย่างชนาธิปสงกระสินและดาวยิงฟอร์มร้อนจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดอย่างสุประชัยใจเด็ดที่พร้อมลงสนามทุกคนต้องรวมพลังเพื่อชัยชนะทีมชาติไทยชุดนี้อาจจะไร้เงาดาวดังจะดีพอที่จะเก็บหกแต้มเต็มในสองนัดกับไต้หวันได้หรือไม่นัดที่สามของกลุ่มเปิดสนามราชมังคลากีฬาสถานวันที่เก้าตุลาคมนี้เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีและนัดที่สี่ของกลุ่มไปเยือนไต้หวันวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแล้วแฟนๆสยามสปอร์ตล่ะครับคุณเห็นด้วยกับทีมชาติไทยชุดนี้หรือไม่และคาดหวังกับผลการแข่งขันครั้งนี้กับไต้หวันอย่างไรลองคอมเมนต์บอกกันมาหน่อยนะครับ